ไปเอารถมาแล้วอีกหนึ่งคันก็ตอนนี้ก็ยังลานมันก็ยังว่างอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะได้ที่หนึ่งแน่ๆนอนเลย <laughs> เอาไปเลยดีกว่านะครับลานประกวดไม่มีใครเลยตอนนี้เหงามากนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมมังรันทุ่งว่าคลาสสิกนะครับวันนี้ก็จะไปเที่ยวงานนะครับขุมทรัพย์เศษเหล็กเมืองตรังครั้งที่สี่นะครับตอนนี้ผมก็กำลัง เตรียมพร้อมนะครับที่จะไปออกไปเที่ยวงานนะครับ ก็นานมากๆเลยนะครับที่ไม่ได้ไปเที่ยวงาน คลาสสิกนะครับ ก็ถ้านับเป็นเวลาเนี่ยก็ประมาณ สองปีนะครับเกือบเกือบสองปีนะครับตั้งแต่โควิดเลยนะครับไม่ได้ไปเที่ยว วันนี้ก็ ขออนุญาตแพ็คคู่นะครับแพ็คคู่พาไปสองคันนะครับ เดี๋ยว พาไปประกวดด้วยนะครับ งานนี้นะครับเห็นว่ามีรุ่นโบราณซิ่งก็เลยถือโอกาสถือโอกาสนะครับ <laughs> ถือโอกาสที่จะเอาไปลองประกวดดูนะครับว่า จะติดหรือเปล่านะครับ ก็ลองพังๆไปเที่ยวแล้วๆเลยนะครับสีแดงนี้ก็จะเป็นเจ้า ซี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ Made in Japan นะครับเป็น ซี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ้ยทวีศักดิ์นะครับ <laughs> นะครับ <laughs> นะครับก็ นี่นะครับก็คันสีแดงนะครับก็เป็น เจ้า ซี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ Made in Japan นะครับก็เป็นสไตล์ท่อยกนะครับคล้ายๆกับ ซี แอล นะครับตัวนี้นะครับผมก็ คิดค้นขึ้นมาเป็น ทรงนะครับเป็นทรงแบบ ทรงแบบสายสายสายวิบากแต่เอามาขับเป็นทางเรียบนะครับ ก็คิดค้นขึ้นมานะครับ นี่ก็ก็ประมาณนี้นะครับนะตัวนี้ก็เป็นเครื่อง ซี บี อาร์ นะครับหัวหัวฉีดนะครับหัวฉีดปิดปาร์ต นะครับ แล้วอีกคันก็เป็น เอ ร้อย นะครับ A เจ้า เอ ร้อย นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น เอ ร้อย ก็เป็นเครื่อง ซี บี อาร์ เหมือนกันนะครับ ซี บี อาร์ แต่ สเต็ปจะ แตกต่างจากคันนู้นนะครับนะกับแตกต่างกับเจ้า ซี สองร้อย นะครับเดี๋ยวนะครับพบกันในงานนะครับแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเจอกันได้เลยนะครับแล้วก็ ทักทายกันได้นะครับ
ไปไหนครับไปไหนครับวันนี้ไปไหนครับ
เอ้นะครับตอนนี้เราก็ หยุดนะครับหยุดพักพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ อำเภอย่านตาขาวแล้วนะครับนะตอนนี้ก็มากันขับรถเครื่องกันมาสองคันนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ยังมีอีกนะครับยังตามหลังกันมานะครับแต่ว่าตอนนี้ใครสะดวกก่อนก็ก็มาก่อนนะครับนะนะครับตอนนี้ผมก็พามาสองคันแล้วก็เพื่อนๆอีกสองคันนะครับอ่าคนนี้ก็คือจ่าวิทย์นะครับจ่าวิทย์ว่าไงจ่าวิทย์ นี่
ครับ
เออคันนี้เจอในงานแน่นอนนะครับคันนี้นะครับนะได้ข่าวว่ารอบรอบจัดคันนี้จริงหรือเปล่ารอบจัดจริงหรือเปล่าเออจริงหรือเปล่ารอบจัดแล้วคันนี้ครับบางบิ๊บว่าไงเอ้บางบิ๊บเอ้บางบิ๊บนึกว่าคลาสสิกแล้วนี่เนาะ บางบิ๊บไหนดูดูทักทายชาวอันนั้นหน่อยในชาวโซเชียลเร็วๆบางบิ๊บ เอ้บางบิ๊บเอ้ยยิ้มเห็นขวัญ เฮ้ยพารถอะไรมาวันนี้
สี่เจ็ดสิบ
ไม่ใช่กี่สิบอะไรนะ
ลูกกลุ่มซีบีครับผู้เด็ด
เรื่องสุดสิ เรื่องสุดที่คันบูเด็ดนะครับอ๋อนะครับรถคลาสสิกนะครับอ๋อ นะครับ อ่าตอนนี้อยู่อำเภอย่านตาขาวนะนะครับจังหวัดตรังเลยนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณอ่า สามสิบสี่สิบกิโลนะครับกว่าจะถึงงานนะครับก็เรื่อยๆครับไม่รีบนะครับวันนี้อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นดีมครุสภานะครับก็เจ้าของก็จาวิทนะครับ อ๋อบังสวิทนะครับ ตอนนี้ก็อ่ารอพักรถนะครับ อ๋อพักรถ สี่สองศูนย์ร้อย สี่สองศูนย์หนึ่งครับเจ้าเอร้อยอยู่ตรงนี้นี่เองครับอ๋อ นะครับ มันอร่อยมันอร่อย อันนี้ใส่กันสะบัดด้วยนะครับ สุดจัดนะครับวันนี้ นะ จัดคาบูเคเหลี่ยมคาบูเอ็นบลู <laughs> เอ้ยมีกว้านปากกว้านอะไรด้วยเอ้ยเฮ้ยคันนี้มีกว้านปากกว้านอะไรด้วยเว้ย
เดิมโรงงานครับ
ไม่ไม่เชื่อดูโรงงาน มีกว้านปากนี่ในการลูกเครื่องอะไรแบบนี้เครื่องอะไรอ่ะ เครื่องอะไรแบบนี้กี่ทีซีอ่ะ
เครื่องอีฟานร้อยห้าสิบ
เครื่องอะไรนะ
เครื่องอีฟานร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเครื่องนี้พันร้อยห้าสิบนะครับไม่ธรรมดา
ป้อมบิดป้อมบิด
อะไรนะ
ป้อมบิดครับ
พร้อมบินเหรอ
บิดกันเจอ
เออเจอกันนะคันนี้ล่ะคันนี้คันนี้ คันนี้ว่าไงไหนเจ้าของ
เครื่องเวฟครับ
ไหนจะดู ฮะ
เครื่องเวฟ
เครื่องเวฟเหรอ เมื่อกี้ขับมาเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
ร้อยกว่ากว่า
หลายกว่ากว่าเนี่ยผมขับกระบะตามหลังเนี่ยผมอ่าขับประมาณอ่าร้อยเนี่ยนะบางบิ๊บเนี่ยอยู่หน้าเลยนะบางนี้อยู่หน้าเลยเมื่อกี้ นะผมไม่ตามไม่ทันเลย นะครับเพราะว่ากลัวรถจะล้มนะข้างหลังเนี่ยมัดมัดไม่ค่อยชับที
เชือก
<laughs> ไม่มีเชือกเออเชือก
เพิ่งไล่มาสดๆร้อนๆบัจจังแมนแปดทับหนึ่งครับ
อะไรนะ
เพิ่งไล่มาสดๆร้อนๆ
เออเมื่อกี้ลืมถ่ายใช่ไหมตอนที่ไล่มานั้นเนาะ โอ้ลืมถ่ายมา
จังแมนแปดทับหนึ่ง
เออไปทับหนึ่ง นะครับโอ้คันนี้สุดจัดนะครับ โอ้ยโอ้ยไม่ธรรมดาครับวันนี้ โอ้ยลูกลูกสูบลูกสูบลูกสูบ โอ้ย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 ไม่ธรรมดาเว้ยธรรมดาเว้ยกันนี้เว้ยรอบจัดจริงๆเว้ยเนี่ยถ้าฟังเหมือนอ่าถ้าเป็นเครื่องร้อยห้าเนี่ยแบบนี้นะสตุปสเต็ปคงจะไม่ใช่ห้าเก้าชักห้าแน่นอน ต้องเป็นหกหกสิบหกชักเกตอะไรแบบนี้นะสเต็ปแบบนี้
ชักแปดเมตร
เออดูโป้ฟังเสียงดูแล้วนะไม่ไม่ใช่ลูกอะไรอันนี้คันนี้ลูกอะไรอ่ะ
ห้าครึ่งครับห้าครึ่ง
ฮะ ห้าเท่าไหร่นะ
ห้าครึ่งครับ
ห้าหกจุดห้า ถ้าฟังเสียงเนี่ยน่าไม่น่าไม่ใช่แล้วนะครับสไตล์นี้น่าจะเป็นหกหกชักเจ็ดแบบนั้นแหละนะ
ชักแปดเมตรครับ
เออไปครับ ไปเจอกัน ขับรถก่อน ไปหลานนั้น
เช็คเดินนะ
อ๋อเชือกโอเคโอเค เอาในคันนี้ฟังเชือกคันนี้หน่อย เอ๊บางบิ๊บ
เดิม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 
เดินเดินเยอะใหญ่
ถึงไหนถึงกันแต่ว่า
เออเออเอาว่าไงเราเราเดินทางต่อไหมไปนะเดี๋ยวเจอกันในงานนะครับบรรยากาศในงานอีกทีหนึ่งนะครับ